ไม่อยากนอนนาน อย่าเทรด Non Farm ครับ เดี๋ยวจะขาดทุน คุณเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมครับ อย่าเทรดช่วง Non Farm นะ อย่าเทรดช่วงข่าวนะ มันเสี่ยงมันจะขาดทุนนะครับ ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่เกี่ยวเลย มันอยู่ที่ความเข้าใจครับ มันอยู่ที่การวางแผน มันอยู่ที่การเตรียมตัวให้พร้อม ซักซ้อมให้ดีท่าทีให้สง่ากดแล้วจะได้มั่นใจนะฮะ เพราะฉะนั้นการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะเทรดช่วงไหน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยช่วงข้อมูลข่าวสาร ช่วงรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือ Non Farm Payroll เนี่ยนะครับ รายงานตัวเลข ซี พี ไอ ช่วงนี้ใช่ไหมฮะ แหมกำลังฟรุ้งฟริ้งทีเดียวเชียวนะครับ รายงานตัวเลขอื่นๆทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นช่วงที่น่าลงทุนมากที่สุด เพราะคุณจะคว้าเงินในอากาศได้ง่าย แต่แน่นอนครับ ประโยคเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าไม่มีคนขาดทุนเพราะเทรดช่วงดังกล่าว และอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมครับ เรื่องของการเทรดที่เขาเรียกกันว่าเทรดชนข่าว จริงๆผมไม่อยากเรียกอย่างนั้นนะ ผมเองไม่ได้เทรดชนข่าวนะครับ เทรดตอนมีข่าวก็จริง แต่การเตรียมตัวของผม มันเตรียมตัวก่อนมีข่าวครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความรู้ครับ เรื่องของความเข้าใจ เรื่องของการวางแผน นั่นคือเหตุผลไงว่าถ้าเราจะลงทุนไม่ว่าในตลาดทุนก็ดี หรือในธุรกิจส่วนตัว สิ่งหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ต้องทราบเลยก็คือเรื่องของการเรียนรู้สิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนทำความเข้าใจสิ่งที่คุณจะลงทุนและก็วางแผนทั้งการลงทุนในตลาดทุนและในภาคธุรกิจเหมือนกันหมดครับ ข้อมูลความรู้ดีๆจาก Indy Trader มีให้มากมายครับ และแน่นอนครับ ถ้าหากคุณมีข้อสงสัย หรืออยากจะซักถามเรานะครับ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้เข้ามาได้ หรือคอมเมนต์ในทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราได้นะครับ แล้วติดตามข้อมูลดีๆจากเราครับในทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วเจอกันครับ